กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ พบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายก่อนอื่นเลยนะฮะท่านใดนะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเซลล์ต้นอีซูซุคนเดิมรบกวนกดติดตามด้านล่างด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป และคลิปนี้ครับต้องบอกว่าเซลล์ต้นเนี่ยจะมาทำคลิปรีวิวตามคอมเมนต์ ที่คุณผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะว่าอยากดูรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้แล้วจากที่เซลล์ต้นนะไล่ดูคอมเมนต์เนี่ย มีคอมเมนต์รุ่นนี้เยอะมากนะฮะเดี๋ยวพาไปดู ว่าเขามีอะไรยังไงมาให้เรานะฮะต้นเซลล์ต้นจะรีวิวแบบให้ดูแบบว่าละเอียดเลยนะว่าล้อเป็นยังไงขนาดล้อเท่าไหร่ภายในสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันกับเจ้ารุ่นนี้เลยเดี๋ยวเซลล์ต้นจะบอกว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ นี่ ล้อแม็กสวยๆนะฮะ รุ่นนี้คือจริงๆล้อแม็กเนี่ยเขาก็ลายไม่ได้ต่างอะไรกับพวกตัว Z นะแต่ด้วยการทำสีผมว่าสีนี้มันสวยดี นะคือไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะใส่แบบนี้ก็ถือว่าหล่อเลยนะสำหรับคันนี้นะครับเกรดอะไรเดี๋ยวเราไปดูท้ายรถ นี่ครับ ZP นะครับรถคันวันนี้ที่เซลต้นจะมารีวิวเนี่ยเป็นตัว 3,000 ZP ซึ่งถ้าท่านใดที่กำลังจะซื้อเครื่อง 1.9 อยู่แล้วกำลังดูคลิปนี้อยู่นะฮะท่านครับ เครื่องต่างกันแค่นั้นนะครับนอกนั้นตัวรถเหมือนกันหมดนะครับสามารถดูรีวิวจากคันนี้ได้เลย นะครับนี่ราคารถนะฮะ 986,000 บาทนะแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างคันนี้สีขาวมุกเนี่ยจะต้องบวกค่าสีเพิ่มเข้าไปอีก 7,000 บาทนะครับนะ นี่สวยๆเลย คือเขาเรียกว่าอะไรหล่อตั้งแต่โรงงาน นะเอาไปขับแบบไม่ต้องเปลี่ยนแม็กก็ได้นะตัวนี้ผมว่าแม็กเขาก็สวยดี นะสำหรับอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยถามว่าด้วยราคา 900,000 กว่าเกือบล้านแล้ว ความสะดวกสบายเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะอันดับแรกนะฮะการตกแต่งภายนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีระบบปรับไฟสูงไฟต่ำได้4ระดับ นะฮะมี ระบบ Follow Me Home ระบบดับไฟอัตโนมัติกรณีที่เราลืมปิดไฟมีให้หมดนะครับไม่ต้องกลัวแบตเตอรี่หมดแล้ว นะครับเพราะว่าเขาดับให้เองนะกระจังหน้าเป็นชุบโครเมียมมานะเงาเงาเลยนะครับ ไฟนะครับด้านบนก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับถามว่าจริงๆอ่ะผมบอกงี้นะครับ เวลาที่เราไปดู อะไรอ่ะไปดูในแคตตาล็อกเนี่ย นะบางทีไฟหน้าเนี่ยเขาจะเรียกเป็นแบบชื่อแบบภาษาอังกฤษแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะถามว่าทำไมเซลล์ต้นไม่เรียกงั้นเพราะว่าผมกลัวคุณผู้ชมบางท่านน่ะที่เพิ่งมาดูคลิปแรกอะไรเงี้ยผมกลัวสับสนนะฮะผมก็เลยเรียกให้มันเป็นแบบว่าภาษาที่เราเข้าใจมากที่สุดนะอย่างไฟหน้าอย่างเงี้ยก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับแสงลำแสงสีขาวนะครับแบบนี้นะครับผมก็จะเรียกเป็นอย่างนี้เอาละกันเนาะจะได้เข้าใจกันนะครับไม่เข้าใจผิดว่าเดี๋ยวพออีกคลิปหนึ่งผมเรียกชื่อแบบนี้อีกคลิปหนึ่งเรียกชื่อแบบนี้แต่ท่านจะงงว่าเฮ้ยระบบไฟมันแตกต่างกันเหรอทำไมมันได้ไม่เหมือนกันเนาะโอเคนะฮะสำหรับล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับสวยๆอย่างเงี้ยเป็นล้อแม็กขอบ18นิ้วนะครับคุณผู้ชม ก้านนะครับเล็กๆเนี่ยมันจะไม่ใช่สีดำเลยนะถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยมันจะออกเป็นสีเทาดำ นะครับแล้วก็มีตัดในตัวของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปัดเงาด้านหน้านะครับเป็น เหมือนคล้ายๆเหมือนกลึงเหมือนอะไรอย่างเงี้ยให้มันเงาขึ้นมานะครับยางเป็นยาง Bridgestone นะครับแม็กขอบ18ยาง Bridgestone ยางเนี่ยขนาดก็จะเป็น265 60ขอบ18นะ เบรก ABS ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกรุ่นนี้นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัยนะพวกเหล็กกันโคลงจุดยึดปรับคอม้าด้านบนอะไรพวกนี้เขาทำมาแบบใหม่ทั้งหมด นะช่วงล่างใหญ่มากต้องมาเห็นตัวจริง นะครับ โลโก้มีการติดโลโก้ Highlander ไว้ตรงที่แก้มนะครับแล้วก็ตัวนี้จะไม่ได้มีไฟเลี้ยวที่แก้มนะคุณผู้ชมไฟเลี้ยวจะขึ้นมาอยู่ที่กระจกมองข้างแล้วผมว่าหลายๆท่าน ชอบแบบนี้ มันสวยนะเพราะว่าตรงแก้มมันจะได้ไม่ต้องมีอะไรมาใส่ แบบนี้ไม่รู้นะอาจจะบางท่านก็อาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ผมชอบ <laughs> นะครับคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะนะฮะ นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยที่ฉีดน้ำจะอยู่ที่ตัวก้านปัดเลยนะครับแบบนี้นะฮะ บันไดข้างมีมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่นนี้บันไดข้างนะแล้วก็ ตัวมือเปิดประตูเป็นชุบโครเมียมแล้วก็จะมีปุ่ม keyless ก็คือปุ่มล็อกหรือปลดล็อกประตู นะครับอยู่ที่มือเปิดเลยนะกุญแจมาใกล้รัศมี80 เซนสามารถกดล็อกหรือกดปลดล็อกได้เลย นี่แต่อย่างเงี้ยกุญแจผมไม่ได้มีอยู่ผมกดปุ๊บมันก็จะดังเงี้ยร้องเตือนแล้วก็ คือไม่สามารถที่จะทำการล็อกหรือปลดล็อกได้นะฮะ ล้อแม็กด้านหลัง18 นิ้วลายเดียวกับด้านหน้านะครับอันนี้ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันล้อจะเหมือนกันนะครับถามว่ามีไหมรถยนต์เมืองไทยที่ล้อหน้าเล็กกว่าล้อหลังมี อย่างเช่นรถตอนเดียว <laughs> ล้อหน้า18ล้อหลังแม็กมันกระทะบรรทุก15อย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมีนะคุณผู้ชมอย่างพวกรถซูเปอร์คาร์พวกอะไรพวกเนี้ยที่ล้อหน้ามันจะเล็กกว่าล้อหลังอันนี้มีนะฮะมีแต่ว่า ส่วนมากรถบ้านเราอะรถญี่ปุ่นก็จะเท่ากันหมดนะครับถ้าเดิมๆจากโรงงานมานะ ระบบแหนบช่วงล่างนะครับตัวนี้เป็นแหนบแบบ3แผ่นนะครับคุณผู้ชม นะก็จะเป็นแหนบที่มีขนาดยาวและใหญ่นะทำให้รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้แม้จำนวนแหนบน้อยลงแล้วก็ให้ความนุ่มนวลด้วยเพราะแหนบเขายาวมากขึ้น นะครับ ไฟ ไฟท้ายไฟเบรกเนี่ยตัวนี้จะเป็นไฟเบรกแบบ LED ส่วนหลอดนะครับไฟเลี้ยวกับหลอดไฟถอย นะครับก็จะเป็นแบบหลอดปกติที่เราเห็นกันประจำอ่ะ นะครับเป็นหลอดธรรมดาพูดง่ายๆเนาะหรือถ้าในภาษาแคตตาล็อกเขาเรียกหลอดฮาโลเจนอะไรพวกนี้ก็คือหลอดแบบนี้แหละ มือเปิดฝาท้ายนะครับตัวนี้เป็นชุบโครเมียมนะฮะมีกล้องมองถอยหลังมาให้แล้วก็อันนี้แนะนำอย่างหนึ่งเลยนะถ้าใคร ซื้อรถไปแล้วเนี่ยเวลาลงจากรถทีนึงก็เดินมาเช็ดนิดนึงนะครับ ที่ตัวกล้องไม่งั้นเดี๋ยวเวลาขึ้นรถไปแล้วเราจะเช็ดมันอาจจะมัวได้นะครับก็แนะนำให้ลงมาเวลาลงมาก็เช็ดมันสักนิดหนึ่งละกันเนาะ กระจกไล่ฝ้านะคุณผู้ชมตัวนี้มีมาให้นะครับเวลา อากาศหนาวอากาศเย็นฝนตกฝ้าขึ้นนะฮะก็ใช้ครีมได้เลยไม่ใช่ <laughs> นะกดไฟฟ้านะครับทำให้กระจกมัน ฝ้าลดฝ้าลงนะครับอันนั้นถ้าเป็นครีมนี่มันสำหรับ ทาหน้า นี่ นะครับเดี๋ยวผมพามาดู สำหรับรถตัวท็อปแน่นอนราคาสูงคันนี้อุปกรณ์ความสะดวกสบายอะ สมมุตินะมาดูที่อุปกรณ์ความสะดวกสบายอันแรก นี่ครับกุญแจ เข้ามาอยู่ใกล้ตัวรถบางทีเราเก็บกุญแจเหน็บไว้กับกางเกงสำหรับผู้ชายชอบเหน็บผู้หญิงชอบใส่กระเป๋านะฮะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ที่เซลล์ต้นเห็นนะเดินมาถึงไม่ต้องหยิบกุญแจเลยครับ กุญแจอยู่ใกล้ๆกดล็อก นี่เห็นไหมปลดล็อก หรือเวลาที่เราลงรถเนี่ยปุ๊บเราปิดประตูใช่ไหม ปิดประตูปุ๊บเดินออกห่างตัวรถไม่กดด้วยนะ ปุ๊บ รอดูนะ เห็นไหม ล็อกให้เองอัตโนมัติอันนี้ก็คืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายและความปลอดภัยด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยเราลงรถมาหยิบของได้เดินหันหลังหนีลืมล็อกรถอันนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวล็อกให้เอง นะฮะนี่ ใช่ไหมนอกจากสะดวกสบายแล้วยังปลอดภัยด้วย สำหรับตัวเบาะนะฮะตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนัง นะมีการเดินด้ายสีขาวตัดเย็บเข้ารูป ปีกเบาะขนาดใหญ่โอบรัดตัวผมบอกเลยที่พูดไปไม่ได้ท่องมานะแต่มันเกิดจากการใช้งานจริง ถ้าทุกท่านได้ลองมานั่งเบาะรุ่นใหม่ๆแบบนี้แล้วทุกท่านจะรู้ว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะต้องลองมาพิสูจน์เอง นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนหน้าถอยหลังยกตัวเบาะขึ้นกดลงเลื่อนด้านหน้านี่ ปรับเอนนะครับทำได้ เนี่ยก็เวลาขับขี่ก็สัมผัสเบาๆก็เลื่อนไปหมดแล้วนะครับ ฝาถังน้ำมันฝากระโปรงเปิดตำแหน่งตรงนี้นะครับไฟหน้าปรับสูงต่ำได้แล้วก็รุ่นนี้อย่างที่บอกเป็นตัวท็อปเนี่ยก็ต้องมีระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีนะครับแต่ในขณะที่ทุกท่านมีระบบตรงนี้แล้ว เราก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะเพราะว่าระบบเนี่ยเขาก็เป็นการช่วย safety ในระดับหนึ่ง นะ สุดท้ายก็อยู่ที่การขับขี่เราด้วยนะครับเป็นหลักเลย พวงมาลัยนะครับตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแต่ผมว่าพวงมาลัยหุ้มหนังอะดีอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมมันจับถนัดมือ นะครับ มันจับถนัดมือมากนะครับ แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าก็ต้องระมัดระวังเวลาเล็บไปโดนไปอะไรพวกนี้บางทีมันอาจจะเกิดริ้วรอยได้ นะครับ ก็ใช้ด้วยความระมัดระวัง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต้องระวังถึงขนาดนั้นหรอกก็ใช้ปกติอะ แค่ อย่าเอาพวกของมีคมมาโดนอย่างว่าแหละของทุกอย่างแหละต่อให้เป็นพลาสติกเป็นอะไรก็แล้ว แต่โดนของมีคมมันก็เกิดรอยได้หมดเนาะนะ Cruise Control นะครับ ตัวนี้ก็มี Cruise Control มาให้ แต่ยังไม่ใช่ระบบ Adaptive Cruise Control นะ คือผมบอกเลยว่าทุกรุ่นใน Pick Up ของ Isuzu ตอนนี้ จะเป็น Cruise Control แบบเดียวกันทั้งหมด จะยังไม่เหมือน m ิ X นะ ที่ว่าเขาเบรกตามคันหน้าอะไรพวกนี้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้มีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมาให้นะครับ แล้วก็ตัว คอนโซลนะฮะคอนโซลนี่ก็เป็นวัสดุหุ้มหนังเดินด้ายสีขาวแผงประตูก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่แล้วก็ตกแต่งมายัน ที่เก๊ะใส่ของนะครับ แบบนี้เลย นะครับ หน้าจอนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอสัมผัส 9 นิ้วนะครับ มีแผนที่นำทางในตัวนะฮะถ้าเป็นรุ่นนี้ นี่ จะมีแผนที่นำทางในตัวเลย ระบบแอร์ตัวนี้เป็นระบบแอร์ออโต้ นะครับ ระบบแอร์ออโต้นะครับ ก็คือตัวนี้สามารถแบ่งแยกอุณหภูมิ 2 ฝั่งซ้ายขวาไม่ให้เท่ากันได้ นะครับ นี่สะดวกสบายในการใช้งาน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ก็เป็น 6 เกียร์นะครับคุณผู้ชม 6 เกียร์เดินหน้า แรงม้าตัวนี้จะอยู่ทั้งหมด 190 แรงม้านะครับ แล้วแรงบิด 450 ก็มาลองขับนะฮะ ผมมีตัวเกียร์ออโต้ให้ทดลองด้วยนะครับ เร่งแซงทันใจแน่นอนนะครับ มีระบบช่วยลงทางลาดชันมาให้เรียบร้อยนะฮะ ส่วนถุงลมนิรภัยรุ่นนี้มีมาให้ ทั้งหมดนะครับ ที่ส่อง กระจกมีไฟนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เพดานก็จะทำมาเป็นโทนสีขาวเทา นะ และอย่างหนึ่งนะครับ หลายๆท่านนะฮะที่บอกว่าเฮ้ย ตัวสูงเนี่ยสำหรับบางคนเนาะบอกว่ามันขึ้นลงยากนะครับ นี่ ดูที่ด้านหลังครับ บันไดก็มีมาให้แล้ว ถ้ายังบอกว่าสูงไปไม่พอ ขึ้นยากนี่ดูตัวจับ แข็งแรงมากนะ ผมบอกเลยดึงได้เลยนะครับ สามารถดึงเพื่อที่จะ ดึงตัวเองขึ้นไปนั่งด้านบนให้สะดวกได้เลยนะครับ ตัวนี้มีมาให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ขึ้นง่ายแล้วนะ ระบบแอร์ด้านหลังนะครับ ก็จะมีแอร์มาถึงด้านหลังด้วยสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบสำหรับ USB ในการชาร์จโทรศัพท์อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ นี่ก็ เย็นแน่นอนนะครับ เย็นเร็วเย็นเร็วนะครับสำหรับระบบแอร์รุ่นนี้ เพราะว่ามันมีมาถึงข้างหลังไงช่องข้างหลัง ส่วนเบาะเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังและอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม เมื่อกี้ถ้าท่านใดจำภาพเบาะด้านหน้าได้ลองมาดูเบาะด้านหลังฮะการตกแต่งการดีไซน์เห็นไหมเนี่ย คือเดี๋ยวนี้เบาะรถมันจะแถวหลังอ่ะมันจะไม่ได้เรียบไปอย่างเดียวแล้วนะฮะมันจะมีการปรับพวกปีกข้างเนี่ยเพื่อให้สูงขึ้นมาเวลาที่นั่งเนี่ยจะได้โอบกระชับนะครับจะได้แบบว่ารู้สึกว่านุ่มนวลนั่งกระชับนั่งสบายมากขึ้นและตัวเบาะของเขาไม่ได้ตรงไปเลยทีเดียวนะ พนักพิงข้างหลังอะเอนด้วยเห็นไหม นะครับแล้วก็นี่ตรงนี้นะครับมันจะไม่ได้เรียบขนานกับพื้นนะครับมันจะยกเบาะข้างหน้านิดนึง คือเหมือนเขาคำนวณออกมาเพื่อที่ให้รู้ว่าเนี่ยมันเป็นท่านั่งที่สบายที่สุดของเขาเรียกว่าอะไรของคนเราแล้วนะฮะเขาก็เลยออกแบบมาแบบนี้แล้วก็ทำให้เบาะเนี่ยมันมีหลุมตรงที่นั่งแล้วก็พนักพิงนะครับเพื่อให้มันโอบรัดมากขึ้น นะครับก็สบายมากขึ้นแต่ถามว่าพูดกันตรงๆนะ สบายเท่าเบาะหน้าไหมไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่สบายกว่ารุ่นก่อนๆที่ผ่านมาเพราะ เขาพยายามพัฒนามันขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ส่วน เบาะด้านล่างสามารถพับขึ้นได้ด้านบนสามารถพับลงได้เนาะเผื่อบางทีใส่ของวางของนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะเบาะนี่อย่างที่เซลล์ต้นบอกหลายๆท่านนะ ที่เคยใช้รถรุ่นเก่าๆเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะพับเบาะข้างล่างขึ้นนะครับเพื่อที่จะดูอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงอะไรพวกนี้แต่รุ่นนี้นะฮะมาอยู่ข้างหลังแล้วนะครับย้ายมาอยู่ข้างหลังหมดแล้วนะครับฉะนั้น เวลาที่จำเป็นต้องใช้นะฮะก็ถ้าเป็น4ประตูนะให้พับเบาะลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ก็ราคา 986,000 บาท นะในสีทั่วไปไม่ใช่ขาวมุกส่วนถ้าเป็นเครื่อง 1.9 ก็ 955,000 นะในสีทั่วไปไม่ใช่ขาวมุกถ้าท่านใดอยากได้สีขาวมุกนะครับไม่ว่าจะเครื่อง 1,900 หรือเครื่อง 3,000 ท่านต้องเพิ่มเงิน จำนวน 7,000 บาทเข้าไปในราคารถ นะครับประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่เป็นตัวท็อปนะครับของเกียร์ธรรมดาแล้วก็ได้อุปกรณ์ความปลอดภัยครบความสวยงามก็คือแบบถ้าจะไม่เปลี่ยนแม็กก็สวยนะครับเพราะว่าแม็กรุ่นนี้เขาปัดเงาทำสีมาสวยจริงๆเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยละกันสวัสดีครับผม